สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำถั่วผัดพริกแกงกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน ใส่หมูลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดหมูให้สุก หมูชิ้นใหญ่มาก หมูสุกแล้วขั้นตอนต่อไปเราใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลยค่ะ <coughs> ถ้าบ้านไหนไม่มีเสียงจามนี่ก็แปลก ถ้ายังไม่เผ็ดก็ใส่เพิ่มลงไป ขั้นตอนต่อไปเราจะปรุงเครื่องกันนะคะ <coughs> น้ำปลา น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ซอสหอยนางรมหรือใครจะเรียก <coughs> น้ำมันหอยก็ได้ <coughs> ฉุนค่ะ <coughs> ซีอิ๊วขาว <coughs> ลดไฟลงหน่อยนะคะ ฉุน <coughs> น้ำตาลค่ะ ถั่วผัดพริกแกงนี่ต้องหวานหน่อยนะคะ รสดีค่ะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ อ๋อ ขาดไม่ได้ค่ะ <coughs> ผงชูรส <coughs> ชีวิตนี้ เราขาดผงชูรสไม่ได้ค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย <coughs> อ๋อ ตอนนี้แม่ครัวจามไม่ไหว ช้อนครึ่งไปเลยค่ะ ผัดไปสักพักนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ถั่วฝักยาว ผัด <coughs> อ๋อ ตอนนี้ไอไม่ไหวเลยค่ะ <coughs> ผัดให้เข้ากัน <coughs> แล้วเราค่อยมาชิมรสกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เราปรุงเพิ่มตามชอบเลยค่ะ ขาดอะไร ขอเติมน้ำอีกนิดนะคะ บ้านนี้ชอบน้ำแกงเยอะๆ ผัดไปให้ถั่วสุกนิดนึง แล้วมาชิมรสกัน <coughs> อ๋อ ตอนนี้สำลักไม่ไหว <coughs> ขอชิมรสดูหน่อยนะคะ <coughs> กินชิมไปสำลักไป ขาดหวานนิดนึงค่ะ ขาดหวานแล้วก็เติมน้ำตาลลงไป ผัดพริกแกงนี่ต้องหวานเค็ม หน่อยๆนะคะ เติมซีอิ๊วขาวนิด อยากได้กลิ่นซอสภูเขา นิดนึง นี่ก็พอแล้วค่ะ รสชาติใช้ได้ รสชาติเผ็ดใช้ได้นะคะ <coughs> กำลังพอดีเลย <coughs> ขอเติมน้ำปลาอีกนิด เร่งไฟเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็มาใส่ <coughs> ไฟดับค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็มาใส่ใบมะกรูดกันเลยค่ะ แม่ค้าไปเติมไฟมา ใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอม เมื่อกี้เราพูดว่าแม่ค้าด้วย เราจะไปทำอะไรขายเราพูดว่าแม่ค้า กับข้าวค่ะ ทำให้คุณสามี พรุ่งนี้สามีจะไปไล่ด้วยนะคะ ทำไว้ห่อไปไล่พรุ่งนี้ สามีอยากกินถั่วผัดพริกแกงค่ะ ใส่ลงไปให้หมด นี่ก็ ผัดให้ถั่วสุกสักนิดนึงนะคะ รสชาติเติมน้ำปลาไปเมื่อกี้ก็ใช้ได้ค่ะ เต็มกระทะ จามไปหนึ่งทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถั่วผัดพริกแกง สามีดิฉันอยากกิน ไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะคะกับข้าว ไม่มีเวลาทำเลย วันนี้ว่างค่ะ <coughs> เลิกงานมาพอดี เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ <coughs> แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้ค่ะ หมู3ชั้นชิ้นใหญ่มากค่ะ สะใจไปเลย เป็นไงคะ น่าทานไหม รสชาติ เดี๋ยวให้คุณสามีมาชิมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จบแล้วนะคะ ผัดถั่วพริกแกง <coughs> บ๊ายบายค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ